วันนี้รบกวนคุณรสนาโตสิตระกูลนะคะสวกทมซึ่งพ้นตำแหน่งไปแล้วนะคะแต่ว่ายังปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยมาช่วยกันคุยสักนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องออกไปเลือกตั้งสวนะคะแล้วสวที่กำลังจะเข้ามาใหม่เนี่ยมีภารกิจหน้าที่อะไรบ้างที่รออยู่นะคะและเราจะต้องเลือกกันยังไงนะคะเพื่อทำให้เราได้สวที่มีประสิทธิภาพมาทำหน้าที่แทนเรานะคะสวัสดีค่ะคุณรสนาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะตกใจไหมคะตัวเลขเลือกตั้งสวล่วงหน้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาน้อยมากค่อนข้างบางตา
ค่ะก็แปลกใจเหมือนกันว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนกับคนไม่ได้อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกอยากจะเลือกตั้งกันเลยหรือยังไงถึงได้ออกมาน้อยขนาดนี้อะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อาจจะเป็นทั้งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาก่อนแล้วเรื่องเลือกตั้งสส2 กุมภาก็โมฆะไปอีกก็เลยอาจจะสถานการณ์ทางการเมืองงอนแง่นสักนิดนึงเลยไม่ค่อยตื่นตัวกันสักเท่าไหร่เป็นไปได้ไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ คิดว่าอย่างกกต.เองก็อาจจะไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เท่าไหร่ นะคะสมัยที่
ค่ะ
ดิฉันเลือกตั้งเมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังอาจจะมีความรู้สึกคึกคักมากกว่านี้อย่างน้อยมีป้ายต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็กกต.เขาก็จัดให้มีเวทีที่ไปพูด
ค่ะ
หรือรายการในทีวีหลายๆช่องก็จะออกมาแต่ว่า ปีนี้รู้สึกมันเงียบเหงา
ช่วงนี้ ค่ะ
เอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครจนป่านนี้ดิฉันยังไม่ได้รับเลยนะคะ
ปกติจะต้องส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านอะไรต่างๆใช่ไหมคะไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ยังไม่ได้รับเลยก็จะเลือกตั้งอยู่แล้วในวันอาทิตย์ที่จะถึง
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เห็นเลยรายละเอียดค่ะ
ค่ะทีนี้เพื่อให้คุณผู้ฟังของเรารู้สึกกระตือรือร้นอยากจะไปเลือกนะคะคุณรสนาคะช่วยบอกสักนิดนึงว่าเอ๊ะสวชุดใหม่ที่เราจะเลือกมาเนี่ยเห็นบอกว่าโอ้โหหน้าที่สำคัญสำคัญเยอะแยะไปหมดเลยที่กำลังรออยู่นะคะสวเลือกตั้งชุดใหม่77คนจะต้องมาทำอะไรบ้างคะคุณรสนาคะ
ก็ถ้าโดยหน้าที่โดยปกตินะคะ
ค่ะ
วุฒิสภาเขาถือว่าเป็นสภาผู้ใหญ่เป็นสภาพี่เลี้ยง
ค่ะ
สภาที่จะช่วยกลั่นกรองกฎหมาย แล้วก็มีบทบาทหน้าที่สำคัญอย่างเช่นการถอดถอน
ค่ะ
นะคะนักการเมืองที่ กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการทุจริตอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีบทบาทในส่วนนี้แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการ ให้ความเห็นชอบหรือเลือกผู้ที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรอิสระต่างๆรวมไปถึงศาลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุล
ค่ะ
การบริหารงานในส่วนของรัฐบาลแล้วก็หน่วยราชการต่างๆคือการตรวจสอบ
ค่ะ
แท้ให้กับประชาชนนะคะ
ค่ะทีนี้ถ้าเอาภารกิจใกล้ๆนี้ก่อนนะคะคุณรสนาคะในส่วนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าจะมีต้องเลือกคนใหม่เข้ามาแทนด้วยใช่ไหมคะ เร็วๆนี้
ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือจะมีคณะกรรมการปปช
อ๋อปปช
ที่จะต้องเลือกเข้ามาหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่สมัครไปแล้วค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะ กระบวนการรับสมัครจะสิ้นสุดในวันที่ 24 มีนาคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ย ก็คงจะอยู่ในกระบวนการที่จะ คัดเลือกสรรหา
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือแต่ ทางต้องถือว่าเรียกว่าอะไรฮะประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุด
สว ค่ะ ค่ะ
ส่วน ผู้นำฝ่ายค้านกับประธานรัฐสภาไม่มี
ค่ะ
ก็เลยจะเหลือแค่3ท่านเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ในการ
อ๋อ ไม่
สรรหา
โครงสร้างคณะกรรมการสรรหาก็จะหายไปค่ะ
ผู้ ใช่ค่ะหายไป2ท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะเหลือ3 ทีนี้ใน3นี้ก็สามารถทำได้เพราะว่าในรัฐธรรมนูญก็
อ๋อ
มีการกำหนดเอาไว้ว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่ากรรมการที่เลือก ไม่ครบแต่เกินกึ่งหนึ่งก็สามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยก็
ค่ะ
หลังจากที่ท่านสรรหามาเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาสู่วุฒิสภา
วุฒิสภาค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะคะคุณสุภาวดีว่า
ค่ะ
พอไม่มีสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
วุฒิสภาก็จะไม่สามารถเปิดสภาสมัยสามัญ ตามปกติแต่ว่าจะเปิด
ค่ะ
สภาในสมัยวิสามัญได้ ด้วย 4กรณีกรณีที่1คือการให้ความเห็นชอบกับบุคคล
อืม ค่ะ
ที่จะถูกสรรหามาเพื่อไปดำรงตำแหน่งใน องค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระหรือสถาบันศาล
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือ กรรมการปปช.1ท่าน
ค่ะ
นะคะเพื่อจะมาแทนท่านที่ เกษียณอายุ
หมดวาระ
คืออายุครบ70ปีก็ต้องออกจากตำแหน่งไปนะคะ
ค่ะ รวมถึงจะเป็นคุณใจเด็ดพรชยาค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็น่าจะตกอยู่ที่ถ้าเร็วนะคะก็เมษา
ค่ะ ค่ะ
กลางเมษาปลายเมษาก็อาจจะสามารถเปิดสภาเพื่อที่จะให้การรับรอง
อ๋อ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการถอดถอน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการเปิดวุฒิสภาสมัยวิสามัญ
สมัยวิสามัญค่ะ
นะคะก็มีอยู่2ประการก็คือ1เรื่องการให้การรับรอง
รับรอง
คนที่มาเป็นกรรมการปปช.คนใหม่
ค่ะ
กับการเปิดสภาเพื่อที่จะดำเนินกระบวนการถอดถอน
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเลือกตั้งสวเข้ามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สวก็ยัง ถ้าสมมติเลือกตั้งสวแล้วก็ได้ครบหมดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาในเรื่องของ การเลือกตั้งตรงนี้
ค่ะ
สวก็ยังเข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
อ๋อ
จนกว่าจะมีการเปิด สภาสมัยวิสามัญ
ค่ะ
เพื่อให้พอถ้ามีการเปิดสภา สมัยวิสามัญแบบนี้นะคะสวใหม่ก็จะสามารถเข้ามากล่าวคำปฏิญาณ เพื่อรับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วเนี่ยภารกิจเยอะเหมือนกันนะคะที่รออยู่ค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องถอดถอน
ถอดถอนค่ะเรามาไล่เรียงกันค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องการถอดถอนก็มาจากตั้งแต่
ปปช
การแก้ไขที่มา
สว
การแก้ไขที่มาของสว
ค่ะ
ซึ่งทำให้มีทั้งสสสวที่อยู่ใน
กระบวนการผลักดัน
กระบวนการที่จะถอดถอนโดยปปช
ค่ะ
รวมแล้วน่าจะประมาณ300คนได้ไหมฮะ
308คนถ้าจำไม่ผิดนะคะตัวเลขค่ะค่ะ
308คน ค่ะซึ่งก็จะมีสว
ใช่ ค่ะ
อยู่ในนั้นด้วยประมาณ 30-40 คนเหล่านี้ค่ะ
อืม
ก็คงสมัยหน้าถ้าเปิด
ค่ะ
สภาขึ้นมาก็คงภาระหนักที่สุดก็คือ กรณีเรื่องการถอดถอนนี่แหละค่ะ
อ๋อและยังมีคำร้องเรื่องจำนำข้าวอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นสมัยหน้านะคะที่สวชุดใหม่เข้ามาดิฉันคิดว่า
ค่ะ
ภาระใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องการถอดถอนเพราะว่าตราบเท่าที่เรายังไม่มี
อืม
สภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ค่ะ
กระบวนการกลั่นกรองกฎหมายพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไม่มี
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีกฎหมายที่ถูกส่งมาจากสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกลั่นกรองกฎหมายในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าก็จะ ยังไม่มีเข้ามาที่สภา
อืม
ยกเว้นจะมีเพียงแค่เรื่องของการถอดถอนกับการ ให้ความเห็นชอบ
ค่ะ
ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าให้คุณรสนาช่วยคุณผู้ฟังของเราสักนิดนะคะว่าก็อยากได้ละสภาสูงที่ปลอดการเมืองแล้วก็ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มแข็งเนี่ยค่ะ วิธีเลือกอะไรต่างๆอาจจะถ้าดูนามสกุลอะไรต่างๆก็อาจจะโอ้ ดูแล้วก็เป็นห่วง
คือ ค่ะ
ค่ะ
คือก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในสมัยปี51ที่พวกเรา ที่ดิฉันเองเนี่ย
ลงสมัครค่ะ
เลือกมาตอนในช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดว่าสวเลือกตั้งที่ไม่มีฐานการเมือง
อืม
เข้ามาข้องเกี่ยวเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าไม่เกิน6คน
โอ้ ค่ะเพราะว่ามันเป็นระบบเลือกตั้งอะเนาะค่ะ
ไม่เกิน 6-7คน ใช่ค่ะเพราะ
ค่ะ
ถึงยังไงก็ตามในระบบการเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
จังหวัดละคน
อืม
ก็ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร
อืม
ถ้าคนที่ไม่ใช่บิ๊กเนมจริงๆหรือว่า
ค่ะ
ไม่มีแบบชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักกันอย่างจริงจังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนที่มีฐานจัดตั้งทางการเมืองไม่ว่าการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือมี เครือข่ายอะไรก็ตามที่ทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยมีฐานจัดตั้งเรื่องคะแนนเนี่ย
อืม
ก็จะยากมากเลยที่จะมีโอกาสเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ยุคใหม่ ชุดใหม่ที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะมี ส่วนเชื่อมโยงกับการเมือง
อืม
พอสมควรทีเดียว
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้ถ้าพอมาทำหน้าที่แล้วเนี่ยนะคะคุณรสนาคะ เวลาที่เข้ามารวมกันทั้งสวที่มาจากเลือกตั้งแล้วก็สวอีกส่วนหนึ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นอุปสรรคยังไงบ้างคะถ้าหากว่าเราไม่สามารถเลือกคนที่เป็นอิสระจริงๆเนี่ยค่ะ อืม
ก็คืออย่างสมัยของดิฉันหรือสมัยก่อน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 43 นะคะสภาวุฒิสภาก็เคยถูกขนานนามว่าสภาทาสใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
สภาทาสสภาขี้ข้าอะไรเงี้ยซึ่งโอ้มันก็เสียชื่อนะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเป็นสภาสูงแล้วตกคือไปได้ฉายานามว่าเป็นสภาทาสหรือสภาขี้ข้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญเขาก็พยายาม
ค่ะ
นะคะที่จะกันไม่ให้การเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตอนที่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญ ช่วงที่ผ่านมา
อืม
ที่ดิฉันก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ
ว่าในกระบวนการแก้ที่ไป ยกเลิก เขาเรียกว่าคุณไอ้สมบัติต้องห้ามคุณสมบัติต้องห้ามทั้งหลายจะเรียกว่าคุณสมบัติอะไรต้องคุณจะเรียกว่าโทษสมบัติมากกว่า
ค่ะ
คือหมายถึงว่ามีลักษณะต้องห้ามที่เขากำหนดไว้
ค่ะ
ใน รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ให้บุพการีสามีภรรยาลูกไปทั้งหลายของ ผู้ดำรงตำแหน่งหรือสสเข้ามาสมัครใน
ค่ะ
ส่วนของสวเพื่อว่า จะไม่ให้เกิด ผลประโยชน์ ที่มาทับซ้อนกัน
ค่ะ
ทำให้กลไกการตรวจสอบถ่วงดุลต้องเสียไป
อืม
นะฮะแล้วก็รวมไปถึงว่าไม่ต้องการให้คนที่เข้ามาเป็นสวนั้นเนี่ยเกี่ยวพันกับพรรคการเมือง
ค่ะ
คือในช่วงที่ผ่านมาที่เขาแก้ที่มาสว
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากแก้ให้สวเก่าลงสมัครได้โดยไม่ต้องมีวาระจำกัด
อืม
แล้วเนี่ยเขาก็ยังไปยกเลิก ไอ้ข้อต้องห้ามต่างๆ
ค่ะ
ของสวที่อยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยฐานการเมืองก็จะมาจากสส
อืม
พอฐานการเมืองมาจากสสปุ๊บเนี่ยการจะให้สวไปตรวจสอบถอดถอนอันนี้ก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะคะทีนี้เมื่อกำหนดไอ้ตรงส่วนนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่า มันก็ไม่ได้สามารถที่จะไป ปลอดพ้น จาก ไอ้กระบวนการที่ มี การเกี่ยวพันกันของฝ่ายการเมืองหรือการเข้ามาแทรกแซงของฝ่ายการเมือง
ค่ะ
อย่าง 100% แน่นอน
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยถ้า มองดูรายชื่อ ของคนสมัคร
ค่ะ
ในแต่ละจังหวัด มันก็มองเห็นอยู่พอสมควรนะคะว่า
อืม
ก็มีส่วนของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องชัดเจนมากกว่ายุคของดิฉันด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืมทีนี้ถ้าเรามองว่าเราก็เป็นการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี
นะคะ
50 ที่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญในเรื่องของที่มาสวนี่นะคะมันก็มีการวางโครงสร้างหลายๆอย่างเช่นว่าห้ามเป็นซ้ำห้ามเป็นเครือข่ายคนนั้นคนนี้หรือถ้าพ้นตำแหน่งมาแล้วต้องพ้นนานเท่าไหร่เท่าไหร่ กลไกที่วางไว้ตามรัฐธรรมนูญปี 50 นี่มันไม่สามารถป้องกันได้เหรอคะถ้าเรามองจากมุมที่ผ่าน
คือก็จะป้องกันได้เพียงแค่ว่า
ค่ะ
พรรคการเมือง
ค่ะ
จะไม่สามารถมีสวเป็นบัญชีที่3ของเขา ใช่ไหมฮะที่สมมติว่าบัญชีหนึ่งเขาจะบัญชีปาร์ตี้ลิสต์
อืม
พอบัญชีที่2ก็เป็นบัญชีในส่วนของสสเขต
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเขาตัดไอ้ข้อต้องห้ามในทางคุณสมบัติตรงนี้ออกไปมันก็จะกลายเป็นว่า
ค่ะ
พรรคการเมืองสามารถส่งสสของตัวเองที่อาจจะสอบตก
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปลงสมัคร ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้ยินชัดเจนนะคะสสเขาบอกอุ้ยดีเลยถ้าหากว่าแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ยไปสมัครสวดีกว่า
อืม
สิทธิประโยชน์เท่ากันหมดอยู่ได้ตั้ง6ปี
อืม ค่ะ
ยุบสภาเราก็ไม่กระทบกระเทือน
อืม
อะไรประเภทแบบนี้คือก็พูดกัน
ค่ะ
นะซึ่งถ้าหากว่าตอนนั้น การแก้ไขเป็นไปได้โดย ปลอดโปร่งไม่มีใครมาคัดค้านไม่มีใครมาหยุดยั้งตรงนี้ได้
ค่ะ
เราก็คงจะได้เห็นสสที่ไม่สามารถจะได้รับเลือก
ค่ะ
ที่ผ่านมาในวันที่2 กุมภาพันธ์ก็อาจจะแห่กันมาสมัครสวก็ได้นะคะ
อืม อืมมันก็มีตรงนี้กันอยู่ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่คราวนี้
ค่ะ
พอคุณสมบัติต้องห้ามเหล่านี้ยังอยู่
ค่ะ
มันก็จะดูเหมือนกับไม่ชัดเจนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไป กำจัดไอ้ connection เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ง่าย
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะดิฉันเองก็เคยพูดนะฮะว่ากกต.ที่จริงเป็นด่านแรก ในการที่จะ
ช่วยตรวจสอบ
คัดสรรหรือตรวจสอบ
คุณสมบัติค่ะ
คุณสมบัติต่างๆแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ย มีโอกาสรู้จักคนเหล่านั้นอย่างจริงจัง
ค่ะ
หรือแม้แต่ในส่วนของ ภาคเอกชนที่จะต้องมีการตรวจสอบ
ค่ะ
เหล่านี้แต่ว่าเวลานี้เนี่ยมันก็มีปัญหาไปอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเราจะบอกว่า ไอ้กระบวนการเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นการตรวจสอบที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย มันก็กลายเป็นข้อมูลที่ กึ่งเท็จกึ่งจริงซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ามันเป็น มีการจัดการในเรื่องข้อมูลนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นข้อมูลที่บางครั้งก็มีความเท็จมากกว่าความจริง เอาความจริงเล็กน้อยแล้วก็ตกแต่งขึ้นมาเป็นข้อมูลที่มีการเผยแพร่
อืมก็ต้องกรองกันค่ะ ค่ะ
กระจายไปใน โลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ยสงครามข้อมูลข่าวสารนี่แบบเยอะแยะมาก
ค่ะ
จนคนยากที่จะ รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จนะคะ
ค่ะที่ถ้าเรานับนิ้วกันนะคะคุณรสนาคะเราเหลืออีก5วันก็จะถึงวันเลือกตั้งจริงแล้วนะคะ คุณรสนามีข้อคิดอะไรที่อยากจะให้คุณผู้ฟังใช้ประกอบในการตัดสินใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะ คือก็ดิฉันคิดว่าคงจะต้องคือแต่ละคนนะ
ทำกันบ้านค่ะ
ถ้าหากว่าต้องการที่จะได้สว ในอุดมคติก็คงจะต้องทำงานหนักพอสมควรในการที่จะ
ค่ะ
เสาะหาว่า แต่ละคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีคุณสมบัติที่ อย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในกระบวนการที่เป็นบทหน้าที่ของสวเช่น
ค่ะ
อะไรไหม
อะไรนะคะสัญญาณขาดหาย
เคยทำงานตรวจสอบต่างๆเพราะว่าสวมีหน้าที่ในเรื่องการตรวจสอบ
อ่า ต้องตรวจสอบค่ะค่ะ
ถ้ามีผลงานในเรื่องการตรวจสอบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เห็นผลอย่างชัดเจนอันนี้ก็
อืม
น่าจะเป็นหลักประกันข้อที่หนึ่งว่าเราก็คงจะได้คนที่มาทำงาน
ด้านตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบในสภาเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
สองคนนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวพันกับ การเมือง
ค่ะ
หรือจะสามารถถูก connection ง่ายๆ ในอนาคตหรือเปล่าอะไรประเภทแบบนี้นะคะ
ค่ะเช็ค
ก็คงจะต้องดู
เครือข่ายสักนิดนึงว่าเชื่อมโยงกับใครบ้างค่ะอืมค่ะ
เครือข่าย นั่นนะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าก็อย่างน้อยที่สุดก็คงจะต้องดู
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะไอ้ส่วนจะดูว่า เราก็อยากได้คนดีแต่เดี๋ยวนี้คนดีมันก็ไม่รู้จะนิยามยังไงนะคะก็คงจะต้องดูจากบทบาทดูจากการทำงาน
ค่ะ
ของแต่ละคนแล้วก็คงจะต้องดูในแง่ว่า
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่คนคนนี้เนี่ยจะมีโอกาส ที่จะได้รับเลือกเข้ามา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่ มีฐานเสียง ที่จัดตั้งมาแล้วเนี่ยมีโอกาสมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่า ประชาชนก็คงจะต้องพยายามในการที่จะ
ค่ะ
หาทางที่จะให้คนที่เราคิดว่า มีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
จำนวนหนึ่งเราคงจะต้อง มีการถ่วงน้ำหนักกันนิดหนึ่งว่าใครที่จะมีโอกาสได้มากที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้ขอเป็นสรุปสิทธิประโยชน์บ้างค่ะคุณรสนาคะบางคนบอกเอ๊ะมาเป็นสวแล้วได้อะไรเงินดาวเงินเดือนหรือว่าสิทธิประโยชน์อะไรอื่นๆเวลามาเป็นสวแล้วเนี่ยมีอะไรมั่งคะ
คือยังคิดว่าสิทธิประโยชน์พอสมควรก็คือหมายถึงว่าเงินเดือนก็มีเงินเดือนบวกเงินประจำตำแหน่งอะไรนี่นะคะก็ตกอยู่แล้วประมาณสักแสนเศษ
เราต้องจ่าย ค่ะ อืม เบ็ดเสร็จแล้ว
หักภาษีแล้วก็คงจะน่าจะเหลือสัก
โอ้
80,000
อ่าค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมี
ค่ะ
สามารถเดินทางจาก จังหวัดของตนเองเข้ามาประชุมแต่ที่จริงเขาก็ไม่ได้จำกัดนะคือการเดินทางโดยเครื่องบิน
อืม ค่ะ เครื่องบินค่ะ
ในประเทศ
ค่ะ
ก็ฟรี
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาดิฉันก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่า สภาไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนหรือสภาวุฒิสภา
ค่ะ
ควรจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบว่า
บินไปไหนกันมั่ง
เมื่อเราใช้สิทธิประโยชน์ในการเดินทางด้วยเครื่องบินแล้วเนี่ย
ค่ะ
สสสวได้เข้ามาประชุม
จริงหรือเปล่า
เต็มที่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่มาเซ็นชื่อเข้าประชุมนะ
ค่ะ
มาลงมติหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือถ้าหากว่ามันมีการตรวจสอบในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็ดิฉันยังเคยเสนอเลยว่าถ้าจะมีการเพิ่มเงินเดือนให้กับสสสวซึ่งประชาชนบางทีก็ วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะว่าโอ้ พวกนี้เนี่ยไม่รู้เลี้ยงแล้วแบบใช้เงินใช้ทองทั้งหลายแล้วมันคุ้มค่าไหม
อืม
นะฮะ
แต่ต้องมีแสดงบัญชีทรัพย์สินด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ควรจะต้องดู ใช่ค่ะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินอันนี้ใช้อยู่แสดงอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
วันนี้คิดว่าที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนที่ได้เลือกสวในตอนนี้เข้าไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
จริงๆต้องควรจะต้องตรวจสอบควรจะต้องเรียกร้อง
ค่ะ
ให้สภามีการรายงานผลงานแม้เพียงแค่ในระดับของปริมาณเช่นเข้าประชุมเท่าไหร่ลงมติใน
อืม ค่ะ
กฎหมายแต่ละฉบับอย่างไรบ้าง
สำคัญสำคัญ ค่ะ
นะคะเพราะว่าที่จริงแล้วในรัฐธรรมนูญมันระบุไว้ชัดเจนว่า
ต้องเปิดเผย
สสสวเนี่ยที่ขาดประชุมเกิน1
ค่ะ
ใน 4
อืม
จะหมดสมาชิกภาพนะคะ
โอ้
ทีนี้1 ใน 4เนี่ยนะคะคือ ประมาณ4 เดือน
ค่ะ
120 วันคือ4 เดือนทีนี้4 เดือนเนี่ยอย่างสวเราประชุมอาทิตย์ละ2 วัน
ค่ะ
ก็เท่ากับ32 ครั้ง
เท่านั้น
32 ครั้งขาด1 ใน 4 เท่ากับเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ หารสี่
8 ครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะ8 4 3 2 ใช่
ถ้าคุณขาดประชุมเกิน 8 ครั้งคุณหมดสมาชิกภาพนะแต่เรื่องนี้ไม่เคยมีการเอามาปฏิบัติอย่างจริงจัง
8 ครั้ง ค่ะ อ๋อ
และที่จริงมันควรจะต้องโยงไปด้วยว่าไม่ใช่เพียงแค่มาเซ็นชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ควรจะต้องยึดโยงกับการลงมติด้วย
อืม
ดิฉันเองเคยเสนอวุฒิสภาในสมัยที่ดิฉันมาแรกๆนะว่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะ ทำโปรไฟล์ของสวแต่ละคน
ค่ะ
นะฮะว่าเข้าประชุมเท่าไหร่ลงมติเท่าไหร่แล้วถ้าเราสามารถเก็บข้อมูลที่เป็นระดับคุณภาพมากขึ้นนะประชุมกรรมาธิการยังไงโหวตรับกฎหมายโหวตไม่รับกฎหมายอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นทะเบียนประวัติ
อืม
ของนักการเมือง
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่คุณจะตรวจสอบ
ค่ะ
สสสวที่เราเลือกเข้ามาได้
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ทำอะค่ะ
อืม
ทั้งที่เราสามารถทำได้ระดับ real time
ค่ะ
real time เลยนะคุณลงมติปุ๊บเนี่ย มันก็จะปรากฏเลยว่ามีใครลงมติเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
มีลงมติกี่เสียงในจากจำนวนเท่าไหร่
อื
ยังคิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำมันก็จะเป็นการควบคุมอย่างน้อยที่สุดในเชิงปริมาณ
ค่ะ
ส่วนคุณภาพก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะมีวิธีการตรวจสอบสวแต่ละคนหรือสสแต่ละคนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะคะสิ่งเหล่านี้ฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าเมื่อสวนั้นเลือกตั้งมาโดยประชาชนคุณจะต้องสามารถเปิดเผยที่จะให้ประชาชนมาตรวจสอบแต่ละคนได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
และดิฉันคิดว่าประชาชนควรจะเรียกร้องนะเพราะที่ผ่านมาเราเคยได้ยินใช่ไหมตอนที่ เรื่องปัญหาเลือกตั้งไม่เลือกตั้งเนี่ยก็มีหลายคนออกมาพูดว่าขอให้ respect my vote ใช่ไหมฮะขอให้เคารพ
ค่ะ
เสียงโหวตของฉัน
ค่ะ
ดิฉันเองก็อยากให้คนที่เรียกร้องให้มีการ respect my vote จะต้อง respect ตัวไอ้โหวตของตัวเองด้วยด้วยการมาตรวจสอบเลย
ค่ะ ประวัติคนนู้นคนนี้เป็นยังไง
สวที่ตัวเองเลือกเข้าไป
ค่ะ
สสที่ตัวเองเลือกเข้าไปได้ทำงาน ที่เป็นไปตามภารกิจหน้าที่หรือไม่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
คุ้มค่าหรือไม่ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเคยมีสสใช้เงินเดินทางปีหนึ่ง600,000 บาท
ค่ะ
แต่ปรากฏไม่มีการตรวจสอบเลยว่าสสคนนั้นเนี่ยได้เข้ามาประชุมกี่ครั้งลงมติกี่ครั้ง
น่าสนใจมากๆค่ะคุณรสนาคะเวลาหมดพอดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณรสนาคะอย่างน้อยก็
ค่ะยินดีค่ะ
ทำให้คุณผู้ฟังมีดุลพินิจนะคะเพิ่มเติมว่าเอ๊ะจะเลือกใครยังไงบ้างนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ